เออ เอาไปเลยเมฆลา อุ้ยยังมีอยู่ไหมเมฆลา
มีมีมี
ยังคงย่ำไม่ลงเหมือนเดิม
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ
ซ้ายขวาซ้ายมา พอแล้ว
แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันนี้ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังเธอขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันนี้ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน แค่ยังเธอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้ เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันนี้ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน แค่ยังเธอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
เปล่าหรืออะไรวะ โซ่เปล่าลอลิงไม่มีลอลิงไม่ใช่เหรอเปล่า
เปล่า
เออ
ลอลิงน้ำเปล่า
เปล่า
นิดหน่อยนะตอนขึ้นอ่ะมีแบบสองโน้ต
ครูครูตอนท้าย
สองโน้ตที่มันจะแบบช้าๆแปดๆหน่อย
เธอบอกมา
อืม
แต่นอกนั้นก็โอเคนะถือว่าคุมดีนะเออเล่นเล่นอะไรคุมดีนะ
โซ่ระวังเวลานั่งโซ่อย่าพับตัวเยอะลูกพับ
ใช่
อืม
แล้วมันร้องไม่ออก
พับมันจะมี
เสียง
คืออย่าอย่า
ติดแฟลต
แฟลต
อย่างเงี้ยเยอะอ่ะ
อย่ากดเยอะอ่ะ
มันจะแฟลต
มันต้องแบบ อย่างนี้แต่ว่าตรงตัวนี่มันต้องตึงไว้อ่ะถ้าสมมุติเราจะก้มอ่ะอย่าอย่างนี้ลงไปไงมันต้องอย่างเงี้ย
ลองนั่งสิลูก
ยืดยืดตรงกลางตัวไว้อ่ะ
เนี่ย
เออยืดยืดตรงช่วงกลางไว้ยืดตรง
ยืดยืดยืดตรงกลางไว้ยืดตรงกลางไว้แต่ก้มลองดิ
ก้มแต่ยืดตัวตรงกลางไว้ลูก
เอาไหล่มาเอาไหล่นำมาเออเออ แล้วเบี่ยงไหล่นิดนึงแล้วก็นะครับอ่า
อ่า เมื่อกี้ก้มไปซ้อมแบบนี้
อ่า
เออไม่งั้น
และเสียงมันเสียงเออแน่
มันจะ
เออ
พอมันตัวมันพับแล้วมันร้องไม่ออก
อ๋อครับ
อย่าตัวพับนะเกร็งไว้อืม
เออตอนยืนก็พับเนาะ
อืม
ชอบยืนตัวพับๆอ่ะยืนอย่างเงี้ย
แล้วเดินเดินมาเนี่ยอะไรคล่อมจังหวะกระจุยเลย
เมื่อกี้ตอนจบด้วยตึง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 
เออช่วงช่วงแรกอะไปเก็บจังหวะมาที่จะเดินเอาให้ลง
ครับ
อืมไอ้เรื่องจังหวะไหน
จังหวะ
แต่ถือว่า control ดีนะ
ดีนะ
ตัวดี
ดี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 กว่าเมื่อคืนอ่ะ
ดีกว่าดีกว่าเมื่อคืน
อืม
ดีสงสัยโดนคุณรักสวดไปเลยดีขึ้น
ต้องสวดทุกวันเงี้ยเหรอ
เออไม่ไหวไหวไหมเหนื่อยนะ
ไหวไหม
หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
เอ
เร็วจัง
๊ มารวมหน่อยแล้ว
พอแล้ว
จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ้ยวนเวียน
เร็วนะ
ดีมากเออเออเลิศ
ดีอ่ะอีกนี้
นะ
อืม
อ๋อมันมีซันนี่คน ซันนี่ไม่ได้สอบ
Never mind I'm fine someone like you.
ก็ยังเจ็บ ก็ยังเร็วอยู่
ก็เร็วอยู่ดีต่อให้อีกคนหนึ่งก็ยังเร็วอยู่ดี
ใครอ่ะ
ไม่มีกอง
เราเก่ง
จ้ะ
ผมรักทุกกอง
เพราะเรา
เพราะเราเก่ง
กองคนเดียวของกู
จริงป่ะ
อาจจะไม่สวยแต่เก่ง
ฝากความรักไว้ด้วยนะครับ
โอ้น้ำเน่า
เน่าตลอด
นี่แหละเขาเรียกว่าอ่อย
นี่ก็หาเราอ่อย
เอาก็เนี่ยเขาเรียกว่าอ่อย
พร้อมไหม
ตอนนี้ไปนอนแล้วใช่ไหม
แต่ไม่ลงฟังนะ
สำหรับวันพรุ่งนี้
ไปดูหน้าครูคนหนึ่งด้วย
พร้อมครับ
ปีที่แล้ว
นะ